สวัสดีครับ มโนกนขกครับ พอดีไม่ได้คุยกับเพื่อนหลายวันนะไป ภารกิจที่พัทยามาไปถ่ายทำหนังโฆษณาของ พี่ชายนะของ พี่เทพ แกก็เป็นผู้กำกับ อันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่เบื้องหลังหนังดังๆเยอะแยะหมดนะ ทำเพลงประกอบนู่นนี่นั่นคนไฟบินนะแกก็ทำเพลงประกอบหนังเรื่องคนไฟบินนะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีหนัง อยู่ในมือเยอะแยะกำลังจะฉายก็หลายเรื่องนะ กุหลาบขาว น่าจะฉายเดือนกุมภาพันธ์นะ กุหลาบขาววาเลนไทน์แล้วก็มีไอ้บักซี่เดออะไรเนี่ยก็กำลังจะลงเครือเมเจอร์นะก็ เพื่อนๆก็ติดตามดูแล้วกันผมก็ได้รับโอกาสจากพี่เทพ ไปช่วยทำ หนังโฆษณานะหนังโฆษณาเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวเอามาฝากรับรองมันแน่ ก็มันไม่ง่ายนะฮะการเป็นนักแสดงนะไม่ง่ายยากมากกว่าจะได้แต่ละบทแต่ละบาทเนี่ยต้องเทคแล้วเทคอีกต้องทำให้เป็นธรรมชาตินะเราไม่ใช่อาชีพเรานั่นแหละ เราไม่ใช่นักแสดงนะเราก็เลยต้องพยายามหน่อย ก็ อยากลองดูฮะลองดู <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวเอามาฝากว่าจะเป็นไงบ้างนะบทบาทผม ก็น้องมันโทรมาคุยเรื่องกรุงเทพมหานครว่าเฮ้ยพักนี้พี่ไม่เห็นคุยนู่นนี่นั่นเลยเงี้ย ผมอ่ะเป็นนักข่าวฮะก็ตามข่าวทุกเรื่องตามตลอดโดยเฉพาะ เรื่องของกทมนะเพราะว่าผมอ่ะตอนนี้ก็เป็นคนกทม โดย สิ้นเชิงแล้ว โดยชอบธรรมแล้วทั้งบัตรประชาชนทั้งที่อยู่ยาวเลยแหละอยู่20 กว่าปีแล้วนะฮะ ก็เนี่ยมีเรื่องมาเล่าเพื่อนฟังเรื่องงบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ พออาจารย์ชัชชาติเนี่ย ท่านได้รับเลือกตั้งมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็โอ้โหดีขึ้นผิดหูผิดตาฮะดีโคตรๆเลยฮะ แล้วขอชื่นชมท่านนะผมติ่งท่านเลยแหละเป็นติ่งท่านอาจารย์ชัชชาติเลยเนี่ย งบประมาณปี 2565 ฮะจริงๆอ่ะมีประมาณ 80,000 ล้านบาท ของกรุงเทพเรานะกรุงเทพมหานครนะ 80,000 ล้านบาทนะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เพื่อนรู้ป่ะเหลืออยู่94ล้านบาทครับ จาก 80,000 ล้านบาทเหลือ94ล้านบาทเป็นเศษเงินนะให้อาจารย์ชัชชาติใช้เนี่ยฮะ จนหมดปี65เนี่ยนะแล้วปี66ไม่บ้านใหม่ อาจารย์แกก็ไม่ว่าอะไรหรอกแกก็ มีเท่าไหร่กูก็ใช้แล้วกันแต่ว่าก็จะใช้อย่างให้มันคุ้มค่าภาษีของประชาชนนะก็รอดูแล้วกันเพราะว่าอาจารย์แกก็จะไลฟ์สดทุกอย่างในทุกอย่างที่แกทำ เป็น เป็นดีมหาศาลนะ ไลฟ์สดนะมึงไม่ชอบมึงก็เลื่อนผ่านมึงไม่ต้องดูไม่ต้องไปด่าเขาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องบังคับให้ดูไงไม่ใช่ว่า รวมการเฉพาะจิตกิจแม่งเปิดช่องไหนก็เจอช่องนั้นบังคับให้ดูไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้การไลฟ์สดเนี่ยมึงจะดูมึงก็ดูไปไม่ดูมึงก็ไปด่าท่านไม่ต้องไปว่าท่านไม่ต้องไปแซะท่าน เขาอะทำเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างให้ประชาชนผู้เสียภาษีเหมือนคุณกับผมเนี่ยเสียภาษีเนี่ยให้รู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยทำอะไรบ้างอย่างไปลอกท่อเนี่ยใช้เงินไหม ใช้เงินภาษีเนี่ยทำยังไงแบบไหนเห็นไหม เห็นจะทุกอย่างเปิดเผยแล้วมึงไม่ชอบไงของเปิดเผยอะมึงชอบหมกเม็ดไงไอ้บ้าเรียนแบบใครก็ไม่รู้ไอ้บ้า แล้วตอนนี้ครับอาจารย์ชัชชาติเนี่ย ท่านก็ตั้ง Open BKK ขึ้นมา Open Bangkok หมายว่าเปิดเผยข้อมูลของกรุงเทพมหานครทุกเม็ด งบประมาณปี 2566 ครับงบประมาณปีต่อไปนะแกเปิดเผยทั้งหมด ให้ประชาชนรู้ว่างบ 80,000 กว่าล้านบาทเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อยู่ซอกไหนมุมไหน ของกทมที่มีอยู่50เขตนะ แต่ละเขตเนี่ยประชาชนผมกับท่านเนี่ยจะรู้หมดเลยว่าแต่ละเขตนี่ใช้เงินอะไรไปบ้างนะฮะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครนะครับ ตรวจสอบได้เลย งบประมาณปี 2566 เนี่ยอาจารย์ชัชชาติท่านก็ ทำเพจออกมาเลยนะครับเขาเรียกว่าDGA Thailand เปิดเผยทุกอย่างให้ประชาชน คุณกับผมเนี่ยตรวจสอบได้ทุกอย่าง สัญญาทุกฉบับของกรุงเทพมหานครที่ทำกับเอกชนเราก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นี้นะฮะ ทุกหน่วยงานทุกเขต เราสามารถเข้าไปเจาะได้เลยเขตนี้ใช้เงินอะไรบ้าง ค่านู่นค่านี่ค่านั่นบาบาบา ประชาชนคุณกับผมเนี่ยตรวจสอบได้หมด ดีไหมครับ ดีไหม อย่างนี้ แล้วยังจะมาด่าท่านอีกแม่งไอ้เหี้ยแม่ท่านเปิดเผยโปร่งใสขนาดนี้แล้วจะมีคนอกแตกตายอีกเยอะ เยอะมากเพราะว่า 80,000 กว่าล้านบาทที่ผ่านมาเนี่ยคุณใช้อะไรไปบ้าง ตอนนี้ก็รู้แล้วสมัยหมาดๆเลยอะ สมัย ไอ้คุณสุขุมพันธ์นะสั่งเปียโนมาเปียโนรู้จักเปียโนไหม สั่งมา ทุกเขต50เครื่อง งบประมาณน่าจะโหเยอะฮะหลายหมื่นล้านน่ะน่าจะเป็นหลายพันล้านน่ะ เอามาทำแป้อะไรอ่ะเปียโนอ่ะ เห็นบอกว่าตอนนั้นบอกว่าเอ้ยสนับสนุนนักเรียนจะเอาไปแจกนักเรียนเอาไปมาอยู่ที่เขตนะ ทุกเขตเลยมีเปียโนเขตละ1ตัว ตรงเต้งตรงเต้งตรงเต้งเมื่อวานมั้งอาจารย์จ้าไปนั่งเล่นอยู่ แต่ท่านก็ไม่ได้ตำหนิใครนะท่านไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่า มันก็เป็นประโยชน์ให้ประชาชนนะคุณกับผมเนี่ยรับรู้ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของเราเนี่ยกรุงเทพเขาใช้อะไรบ้าง ใช้อย่างคุ้มค่าไหม คุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะฮะหรือว่าใช้แบบ ชิบหายแววอดแม่งฟุ่มเฟือยเฟ้อฟ้า เนี่ยแก้ผ้าคนนะตอนนี้แก้ผ้าคนหลายคนนะตอนเนี้ยเผลอๆจะมีคดีทุจริต ตามอีกเป็นพวนนะเคยดูนะเพราะว่าเงินที่คุณไปใช้เนี่ยบางทีนะ เพื่ออะไร เพราะอะไร คุ้มค่าหรือเปล่า เก็บมาแล้วครับ ชื่นชมอาจารย์ชัชชาติครับ นานๆจะเห็นคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนแบบนี้แล้วก็ตรวจสอบได้โปร่งใสทุกมิตินะฮะใครที่ไปด่าท่านเนี่ย ผมขอประนามเลยนะมึงอะเอากะโหลกมึงผ่าดูดิว่ามีขี้กี่กองนะผ่ากะโหลกมึงดู แม่งบัดซบนี่เขาทำดีขนาดนี้ไปด่าเขาแม่ง ผมยิ่งด่าคนไม่เป็นก็ได้ เก็บมาแล้วครับ มีอะไรดีก็เก็บมาฝากครับคิดดีทำดีออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคอมเมนต์มาว่าคิดอะไรอยู่นะครับว่าอาจารย์ชัชชาติทำให้มันโปร่งใสขนาดนี้เนี่ย คุณคิดแบบไหนดีหรือเปล่าหรือไม่ชอบ ชอบให้มุบมิบใช่ไหมอ๋อไม่อยากรู้ใช่ไหม พูดเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนคิดอะไรอยู่นะครับ คิดดีทำดีครับพระเจ้าคุ้มครอง บุญรักษาคน ดีครับสวัสดีครับ มโนครับอย่าลืมคอมเมนต์มาครับ ชอบก็ดูครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปครับสวัสดีครับ